おはようございますวันนี้เราอยู่ที่ OZAWA RAMEN นะครับสาขาปั๊มปตทบางบอน 5 ตรงข้ามโรงเรียนศึกษานารีนะครับขาออกไปสมุทรสาครนะครับ OZAWA RAMEN ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือความอร่อยในแบบของความเป็นญี่ปุ่นแท้ๆและการให้บริการแบบจิตวิญญาณโอโมเตนาชินอกจากนี้เรายังมีคอนเซปต์ที่เรียกว่าการขอบคุณที่มาจากหัวใจครับกลุ่มเมกุมิกรุ๊ปเรายังคงเผยแพร่จิตวิญญาณญี่ปุ่นแท้ๆในรูปแบบที่มีทั้งความตื่นเต้นความสนุกสนานและเรายังให้ความสำคัญเรื่องของการขอบคุณปีนี้เราจะขอบคุณลูกค้าให้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนี่คือคอนเซปต์ของ OZAWA RAMEN และคาราเกะเคียวไดเราจะเผยแพร่ความเป็นญี่ปุ่นแท้ๆแบบนี้ทั่วประเทศไทยด้วยครับ